หมึกนะครับ ในการถอดหลอดหมึกมาเพื่อเติมนะครับ ของเครื่องรุ่นนะครับ 7435 หรือว่า 7535 หรือ 7835 นะครับ มันจะเหมือนกันนะครับผมกดฝาหน้าออกมานะครับยกตัวอย่างนะครับเติมหลอดสีแดงนะครับ ดึงออกมาให้ลูกค้าสังเกตนะครับ ตรงที่หลอดหมึกนะครับ มันจะมี mark อยู่นี่คือปกตินะครับ แต่เวลาเราจะเติมเนี่ยครับ เราหมุน mark ตัวนี้นะครับไปอยู่ตำแหน่งนะครับลูกค้าหมุนเลยครับ นะครับพอหมุนตำแหน่งปุ๊บเรายกตัวนี้ออกเลยครับ นะครับผมเราดึงออกไว้ข้างนอกเลยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราเติมนะครับ เราเติมไปประมาณนี้นะครับอย่าให้เต็มนะครับ เสร็จแล้วนะครับพอเติมเสร็จแล้วเราก็ใส่กลับตัวนี้นะครับ ให้ mark ครั้งแรกนะครับ ให้ตรงกับตรงที่เราถอดออกนะครับ ให้สังเกตนะครับ เนี่ยครับให้ mark ตัวนี้ครับ ตรงเหมือนครั้งแรกนะครับกดเข้าไปนะครับ กดให้มันลงเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็หมุนกลับมาตำแหน่งเดิม นะครับแค่นี้เองนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่กลับไว้ในเครื่องได้เลยนะครับผม ลูกค้าลองทำดูนะครับ ขอบคุณครับผม
ทุกสีเหมือนกันหมดนะครับ